สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนกของเรา เราก็จะมาเตรียมตัวปูกระเบื้องบ้านนกนะคะ เดี๋ยวก่อนนะขอเปิดประตูก่อนนะ นี่สภาพตอนนี้ของบ้านนกก็คือยังจะเป็นพื้นปืนเอ๊ะหูพื้นปูน โอ้ย พูดงงไปหมดเลยตอนเนี้ยสับสนไปหมดนี่นกของเรา วันนี้มาเช้าหน่อยเพราะว่าเราต้องมารอรับกระเบื้อง เราจะปูกระเบื้องห้องนี้ให้เจ้านกทั้งหลายของพวกเรานะคะ ฟักทองมีตัง นี่เมื่อคลิปก่อนหน้านี้หม่าม้าฉายนกข้างนอก มันจะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็จะเป็นคู่ของ cockatiel เอามาจับคู่กัน เนาะ นี่ต่อมากรงนี้ก็จะเป็น cockatiel เหมือนกันแต่ว่าอยู่ตัวเดียวนะคะ เป็นตัวเมียอยู่ตัวเดียว คู่ของมันได้ อ๋อ คู่ คู่ของมัน ย้ายมาอยู่กับคู่นี้ นี่ตัวนี้ เพราะกรงเนี้ย ตัวเมียเราอ่ะมันเคยออกไข่แล้วแหละ มันเคยออกไข่แล้วทีนี้ ตัวผู้มันตาย ก็เลยมาจับคู่อันนี้ดีกว่า เพราะตัวเมียเคยออกไข่แล้ว ส่วนเจ้าเลิฟเบิร์ดของเราก็จะเป็นแอปเปิลกับครามนะ ตอนนี้มันก็ออกไข่อยู่ มาม่าก็ไม่อยากจะไปกวนมันมากตอนเนี้ย เมื่อวานมาม่าลองมาดูแล้วมันออกอยู่สี่ฟอง แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะมีเชื้อหรือเปล่า นี่ก็เจ้าคราม ดวงดีเหลือเกิน มาม่าเลี้ยงตั้งแต่มันเป็นลูกป้อน นะ มอง มัวไหม มาม่าเลี้ยงมันตั้งแต่ลูกป้อนเลย ทางแอปเปิลเนี่ยก็เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนทั้งคู่ อ่า มันก็ ก็ไม่ค่อยชอบเล่นกับเราหรอกเนาะ อ่า ไม่ตรงนี้ นี่เราจะบอกเห็นไหมพื้นมันก็อย่างเงี้ย มันก็ทำความสะอาดยากแล้วก็ ไม่มีรูระบายน้ำ ก็เดี๋ยวจะจัดการปูกระเบื้องนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งห้อง แล้วเดี๋ยวหม่าม้าจะมาอัปเดตอีกทีนึงว่า โดยรวมแล้ว ออกมาจะสวยขึ้นไหม โอเคนะคะ ตอนนี้กระเบื้องก็มาส่งถึงที่แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มปูกระเบื้องกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามชมเนาะว่าปูขึ้นมาเสร็จแล้ว บ้านนกของเรานั้นจะสวยงามแค่ไหน ไว้ติดตามกันต่อ วันนี้ก็ได้ทำการเริ่มปูกระเบื้องแล้ว วันที่สอง
มาเชิญชม การปูกระเบื้อง เพื่อให้สวยงาม
นี่
เปล่าหรอกไม่ให้มันลื่น
ลายนี้ใครเลือกบอกมาสิ
อืม
ใครเลือก
แม่นกเป็นคนเลือก อันนี้เราเอาช่าง ฝีมือปานกลางมาปูนะ เพราะว่า ช่างคนนี้ไม่เคยปูที่ไหนมาก่อน
<laughs> นี่เลือกกระเบื้องแบบว่ากันลื่นด้วยนะ เวลาล้างอะไรพวกเนี้ย
อ่า ดีนะโอเคนะเนี่ยสากเท้ามากเลย
เอ่อ เวลาล้างมันก็ไม่ลื่น เหมาะกับการที่เราจะสาดน้ำล้างได้เลย ไม่ต้องถู
อืม พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบตารางเมตร
อืม
ก็ ห้าสิบกล่อง เพราะว่าหนึ่งหนึ่งกล่องก็ประมาณหนึ่งตารางเมตรใช้ประมาณ
ห้าสิบกล่อง ใช่
ห้าสิบกล่องแล้วก็
อันนี้ทำวันที่สองได้แล้วนะ
ทำวันที่สองได้แล้ว
อืม ค่อยๆทำ ไม่รีบ
ปูนที่สั่งมาสิบลูก
สิบลูกใช่
ใช้ไปเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ก็นี่ประมาณสิบกว่ากล่องแล้วป่ะ
ใช้ไปเหลือสามลูกเอง ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย
เหรอ อ๋อ ปูนเหรออ๋อ
เพราะว่านี่เราปูหนา
เดี๋ยวก็ต้องสั่งเพิ่ม
เราปูหนาแล้วก็ต้องการให้มันยกพื้นขึ้นมาหน่อยเลย
อืม ต้องถามว่านกบ้านเรามีบุญไหม
อ่า
โคตรมีบุญเลยดูสิ ป๊าป๊าสร้างบ้านให้อยู่สบายเลย นะ
อืม
นี่เดี๋ยวก็จะปูกระเบื้อง เราก็จะมีแผนมีโครงการที่ว่าจะทำอะไร เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันเนาะว่าป๊าป๊าจะทำอะไรเพิ่มเติม เรามาอัปเดตบ้านนกกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ได้ปูกระเบื้องไปเกือบเต็มห้องแล้ว นะ เราจะเข้าไปในห้องกัน อืมเหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว เจ้านกเลยถูกย้ายมาอยู่นี่ และแล้วบ้านนกของเราก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆมาย้าย เอาไก่เข้ามาเพิ่ม ทักทายเจ้านกสักหน่อย อาหารหมดแล้ว นี่ใครเนี่ย มีตัง อืม มีตัง ฟักทอง จ๊ะเอ๋ ไหนสำรวจสิ ไม่ได้เข้ามาหาตั้งหลายวัน อืม อาหารหมดเรียบ นี่ นี่เจ้าแอปเปิล เอาหายไปไหนกันจ๊ะ อัปเดตกันหน่อยที่ครั้งที่แล้วบอกไปว่า ออกไข่ ปรากฏว่าไม่ ไม่มีเชื้อเลยนะคะ ไม่มีเชื้อเลย